Evil Eye หรือ นัยน์ตาปีศาจเป็นความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนานในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก โดยเฉพาะในแถบเมดิเตอร์เรเนียน ตะวันออกกลาง และอินเดีย ความหมายของ Evil Eye สามารถแบ่งได้เป็นสองส่วนหลักๆ คือ 1. การจ้องมองที่ชั่วร้าย The Evil Eye เป็นความเชื่อที่ว่าการจ้องมองด้วยความอิจฉา ริษยา หรือเจตนาร้ายจากผู้อื่น สามารถส่งผลให้เกิดโชคร้าย ความเจ็บป่วย หรืออันตรายแก่ผู้ที่ถูกมองได้ 2. เครื่องรางป้องกัน The Evil Eye Amulet เนื่องจากความเชื่อเรื่องการจ้องมองที่ชั่วร้ายนี้เองทำให้เกิดการสร้างเครื่องรางรูปร่างคล้ายดวงตาขึ้นมา เพื่อใช้ป้องกันตัวเองจากพลังงานลบเหล่านั้น เครื่องรางชนิดนี้มักทำจากแก้ว หรือเซรามิก มีลักษณะเป็นวงกลมซ้อนกันหลายชั้น สีหลักๆ คือ สีน้ำเงินเข้ม น้ำเงินอ่อน สีขาว และสีดำ ซึ่งเชื่อกันว่าดวงตานี้จะช่วยสะท้อนสิ่งไม่ดีต่างๆ ให้กลับคืนสู่ผู้ที่คิดร้าย และปกป้องคุ้มครองผู้สวมใส่ให้ปลอดภัย สรุปได้ว่า Evil Eye หมายถึงทั้งการจ้องมองที่ชั่วร้าย และเครื่องรางที่ใช้ป้องกันการจ้องมองที่ชั่วร้ายนั่นเอง